พี่แล้วจริงๆนะไอ้เทรนต์เปิดมาทั้งเกมอ่ะ
อืม
ครับ
เปิดไม่เข้าเป้าเลยนะ
เออ
อืมมาจังหวะนั้น
แล้วลูกนั้นอ่ะแต่ลูกนั้นอ่ะคือเปิดเข้าจังหวะพอดีเหมือนกัน
เออ อืม
อืม
นะครับ
แล้วก็ต้องชมนะจังหวะที่นูนเยสวิ่งไปเอาบอล
ครับ
อืม
เราจะเห็นซาร่าตัดในเลยนะฮะ
อืม
โอ้
คือเข้าขารู้ใจเลยตัดในไปรอเลย
ชัดเจนเลยพี่
นะในขณะที่ซาร่าตัดใน คีวีออแม่งวิ่งไปตรงมุมธงผมงง ผมงงคีวีออมันจะวิ่งไปมุมธงทำไม
<laughs> นี่แหละ
เซนเตอร์เขาก็ถอยตรง
อืม
นี่คือสิ่ง
ๆเซนเตอร์ก็ถอยตรงๆให้มันบีบพื้นที่
นี่คือสิ่งที่แฟนบอลอาร์เซนอลกลัวตั้งแต่เห็นควิวิออลงสนามมาแล้วพี่
อ่า แม่งวิ่งไปมุมธง
แต่ต้องชม
ผมงงจริง
แต่ต้องชมซาร่า
ฮะ
ครับ
speed เลย speed มันเพื่อมารอหน้า
คือรู้หน้าที่รู้หน้าที่เลยนะพี่นะ
อ่า speed มาเพื่อรอหน้าประตูเลย
อืม
แต่แต่แต่ผมผมผมเองก็ชมนูนเยสในจังหวะที่ดึงจนวินาทีสุดท้ายที่ให้ซาร่าไปอยู่ในพื้นที่ที่โอเคแล้วค่อยปล่อยบอลเลย
อืม
อืมไหล
ก็ได้ลูกนั้นนั่นแหละตรงนี้แหละสุดท้าย
อ่า
ไหลแบบเป๊ะพอดี
เนี่ยก็ แบบขอที่เดียวอ่ะขออย่างเงี้ยพี่
นะฮะ อืมขอทีเดียว
แล้วก็ เห็นซาร่าจะแก่ลงหรือจะอะไรไม่มีประโยชน์ในเกมอะไรก็ตามแต่นะพี่แต่ถึงเวลาที่จะต้องชี้เป็นชี้ตายเนี่ยจะโผล่มาในแบบเนี้ยตลอดเวลา
ก็ขาดมันไม่ได้ อืม